วันนี้น้องมดจะพามาชมบรรยากาศภายในงานเปิดตัว New Hilux ของ Toyota กระบะ
เป็น
Hilux Generation ใหม่ครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทยกันค่ะ นั่นก็คือ
ค่ะ
Hilux Travo กระบะ Hilux อยู่กับคนไทยมาหลาย Generation มากๆ จนปัจจุบัน
ค่ะ
Hilux Travo ก็พร้อมเป็นเพื่อนร่วมทางแล้วก็พร้อมลุยไปกับทุกๆบรรยากาศภายในงานนะคะ
คน
ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆเลย เดี๋ยวน้องมดจะพาไปชมโซน
ค่ะ
Hilux World Heritage เห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ Generation แรกสู่ปัจจุบันที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ
อย่าง
ว่ากระบะ Hilux นะคะ เป็นกระบะของคนไทยไทยโดยแท้จริงไม่ว่าจะ
เพื่อคน
Generation ไหนก็มีประสิทธิภาพมากๆนี่นะคะ
และ
Hilux Travo Prerunner
เดี๋ยวพา
มาชมภายในภายนอกรอบคันกันเลยนะคะนะคะ
ภายใน
มาพร้อมเบาะผ้า CareTex นะคะ นั่งสบายทำความสะอาดภายในออกแบบภายใต้คอนเซปต์
ภาย
Robust Simplicity เรียบง่ายแต่ทรงพลังทุกฟังก์ชันใช้งานได้จริงมีที่เหยียบด้านข้างกระบะนะคะ
และ
สามารถปีนขึ้นไปได้อย่างง่ายดายเลยค่ะท้ายมีโช้คนะคะ
กระบะ
สามารถเปิดปิดได้อย่างนิ่มนวล ไฟท้ายแล้วก็ล้อนะคะ ออกแบบมาได้สวยงามมากเลย ด้านหน้าดีไซน์ใหม่ Cyber Sumo แข็งแกร่งมั่นคงและทรงพลังต่อกันที่
และมาต่อ
Hilux Travo Overland นะคะ ด้านในนะคะเบาะก็จะเป็น Soft Tech ความนุ่มนั่งสบายเลยค่ะ
มี
ต่อมาด้วย Hilux Travo E เทคโนโลยี
มี
Diamond Guard ช่วยปกป้องแบตเตอรี่แล้วก็ชุดขับเคลื่อนไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ
ทุกรุ่นที่พาไปดูจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Dynamic Cloud
ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมการทรงตัวและความนุ่มนวลให้ดียิ่งเพื่อเพิ่มสมรรถนะความสะดวกสบายทุกมิติค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหากระบะสักคันที่ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะเป็น
เพื่อ แต่
partner และเพื่อนร่วมทางที่พร้อมลุยกับคุณไปได้ทุกที่ต้องไม่พลาดเลยนะคะ